ข่าวที่ชอบใช้เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณ รู้จักมัน และลงทุนกับมันในความรู้นี้ คุณอาจจะได้พบกับความมั่งคั่งอีกหลายๆเหรียญเลย เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เราก็มาเข้าสู่ใน ข่าว เกี่ยวกับเรื่องของ ข่าวที่ชอบเล่น เรื่องของการเหยียบเสือสองตัว นะครับ ซึ่งข่าวประเภทนี้จะเป็นข่าว ที่เกิดกับเหรียญอะไรบ้างนะครับ รวมถึง เหรียญต่างๆเนี่ยนะครับ ที่เล่นข่าวนี้ อาจจะมีในอนาคตอีกก็ได้ นะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ ถ้าเกิดคุณลงทุนกับมัน ลงทุนในความรู้กับมันนะครับ ด้วย กำลังเงินของคุณพอประมาณ แต่ ในระยะยาวมันจะเพิ่ม พลังในการลงทุนของคุณอย่างมากเลย ฉะนั้นวันนี้มันมีอะไรบ้างที่ เหรียญชอบเล่น ข่าวเกี่ยวกับ เสือสองตัวนะครับ เหยียบเสือสองตัว ดังนั้นเรื่องของการเหยียบเสือสองตัวเนี่ย มันก็เหมือนกับการที่ผู้นำคนหนึ่งนะครับ เขาตั้งใจนะครับ ที่จะขับเคลื่อนอะไรบางอย่างนะครับ เราก็มีลูกน้องที่ มีคาริสม่า มีบารมีนะครับ มีอยู่ประมาณ2คนหลักๆแหละ นะครับ หรือว่าหลายๆคนก็ได้ นะครับ แล้วเขาก็อยู่ในฐานอำนาจตรงนั้นนะครับ ก็มีการควบคุมนะครับ โดยที่ ลูกน้องของเขานะครับ เป็นคนที่มีอำนาจมากเลย คนที่เก่ง นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าจำนวนว่าเหยียบเสือสองตัวนั่นเอง ดังนั้น ถ้าเกิดคุณจะเหยียบเสือสองตัวเนี่ย คุณจะเห็นข่าวใน part ของคริปโตเคอเรนซีนะครับ แล้วคุณลงทุนกับมัน คุณอาจจะพบกับความมั่งคั่งในอนาคต ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาในการลงทุน หลายปีนะครับ ไม่ใช่เป็นสูตรลัดที่บอกเฮ้ยข่าวนี้มาคุณลงทุนเลยแล้วคุณรวย นะครับ แต่อยากให้ย้ำว่าข่าวมาแบบนี้ คุณจะเห็นนะครับว่าโอกาสของคุณมีอยู่ที่คุณศึกษามันนั่นเอง ศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะครับ ฉะนั้นเหรียญแรกก็คือ SHIBA INU นะครับ SHIBA INU เนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ เนื่องจากทางชายโดชิคุซามะเนี่ย ทำ Instagram ขึ้นมานะครับ แล้วก็ Instagram เนี่ยของชายโดชิคุซามะเนี่ย นะครับ ก็ทำเรื่องเกี่ยวกับชิบะเรียม นะครับ แล้วเขาก็ ให้สมาชิกเนี่ยเข้าไปนะครับรวมถึงคนที่เป็นชิบะอาร์มี่นะครับผู้ติดตามจริงๆแล้วก็ทีมงานของเขาแต่ปัญหาคือเขาคัดทีมงาน นะครับทำให้เกิดปัญหาคือคนที่เป็นทีมงาน วงในแล้วกัน อย่าง คาเคน นะครับชิบะคาเคนแล้วก็ อื่นๆนะครับที่เป็นข่าวออกมาก็ได้ทำการ งอน นะครับเราก็บอกว่าเฮ้ยไชโตชิคุซามะคุณไม่ใช่ หัวเสือหรอกคุณคือหางเสือ นะครับไม่ต้องมานำเรานะครับเรื่องเกี่ยวกับชิบะเรียม layer ที่2เนี่ย ปล่อยให้ชุมชนหรือว่า ตัวเรานำเอง นะครับแต่ไชโตชิคุซามะก็ย้ำนะครับว่า เขา ทำกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับเพื่อจะสื่อสารกับสมาชิก นะครับเพราะว่าถ้ามันหลายคนเกินไปเนี่ยในช่วงระยะเวลาแรกเนี่ย มันก็จะเกิด เขาเรียกว่า ข่าวลือ หรือเสียงลือเสียงเรื่องอ้างนะครับหรือข่าวลืออะไรไปเรื่อยนะครับเหมือนตอนประมาณเดือนธันวาที่ชิบะเรียมคนคิดว่าชิบะเรียมจะทำการเปิดตัวแต่เปล่าหรอกเป็นการอัปเกรดเว็บไซต์นะครับก็มีอยู่2องค์กรด้วยกันนะครับที่ งอน ไชโตชิคุซามะเห็นไหมครับเราเห็นแล้วว่าข่าวของชิบะเรียมเนี่ย มันมีความขัดแย้งกันภายใน นะครับ นะ ฉะนั้นความขัดแย้งเนี่ยก็ทำให้เราเห็นนะเรื่องของทีมงานอะไรพวกนี้นะครับว่าองค์กรเนี่ยมันใหญ่ระดับหนึ่งแล้ว ใครก็อยากมามีผลประโยชน์กับเหรียญ นะครับนั้นเหรียญชิบะเป็นหนึ่งตัว กับเหรียญตัวที่2นะครับก็เป็นเหรียญที่ เป็นความ กึ่ง decentralized มากที่สุดนั่นก็คือเหรียญ Luna Classic นะครับ ทั้ง Terraform Lab Terra C Vista นะครับแล้วก็Terra Rebel นะครับแล้วก็องค์กรอื่นๆรวมถึงคุณกิตเกนขานนะครับตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องของโหนด ต่างๆนะครับสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหานี้นะครับก็คือเรื่องของการ มีทีมงานหลายกลุ่ม เข้ามานะครับในการพัฒนาระบบ นะครับแล้วก็สิ่งที่ทำตรงนี้นะครับก็เพื่อว่ามันเขาจะใช้ข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ของการทำลายราคานั่นเอง นะครับข่าวนี้จะออกมาเสมอเลยนะครับ Terraform Lab ก็บอกว่าจะไม่อยู่แล้วนะครับ Terraform Lab นี่สำคัญ นะครับใครก็รู้ว่าสำคัญ เนาะเพราะว่า เป็น คนข้างในของโดคอน นะครับเป็นทีมงานของโดคอนเพราะว่าถ้าขาด Terraform Lab ไปแล้วเนี่ย ทิศทางของไอ้ Luna Classic เนี่ยหรือตัว TERRA Classic เนี่ยมันจะปัดจะเป๋เลย แล้วบางทีมันออกมาจะไม่เป็น Terra อันนี้ข่าวที่เขาให้นะครับ เราก็มีเรื่องอื่นอีกนะครับ อย่างเช่น Terra C Vista นะครับ ก็ ปะทะกับ Terra Rebel ตลอด นะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาขัดแย้งกันตลอด หรือ กุชกินขาน นะครับ คนนี้ก็มีปัญหากับซาลาด้าอีกแล้วเรื่อง node นะครับ คุณเอ็ดเวิร์ดคิมก็เลยออกมานะ ว่าตอนนี้กุชกินขานเขายังไม่พร้อมนะครับ ก็เหมือนว่ามีทีมงานที่ ขัดแย้งกันเสมอเลยนะครับ แต่เฉพาะความขัดแย้งเนี้ยเราก็เห็นนะว่า มันเป็น FUD นะครับ ที่พยายามเผยออกมาว่าทีมงานข้างในโกงนะครับ 150,000 ดอลลาร์นะครับ เป็นทีมงานของ Rebel นะครับ ที่โกงเงินตรงนี้ออกไปทำให้ต้อง มีการ เปิดอีกองค์กรหนึ่งคือ Take Force นะครับของคุณเอ็ดเวิร์ดคิมกับซาราดานั่นเองนะครับ หรือโทเบียสแอนเดอร์สันนะครับ เราก็เห็นข่าวอย่างนี้พวกนี้ ฉะนั้น ผมขอให้กำลังใจทุกคน อย่าไปกลัวนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่คุณไม่ควรกลัวและความจริงมันคืออะไร หนึ่งคือเหรียญพวกนี้เหรียญใหญ่ระดับหนึ่งแล้ว นะครับ มีวาฬเข้ามาถือ นะครับ แล้วก็ เหรียญนะมีโปรเจกต์ระดับหนึ่งแล้ว เราก็เห็นการทะเลาะกัน นะครับ แล้วเหรียญเนี่ย เขาพยายามคงคอนเซปต์ความเป็น decentralized นะครับ คือทุกคนเข้ามาร่วมได้ นะครับ อันนี้อย่างที่สองที่น่าสนใจสำหรับเหรียญที่ชอบใช้ข่าวเรื่องของการ เหยียบเสือสองตัว นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือเรื่องของ เหรียญเนี่ยมันจะมีมูลค่า มหาศาลสำหรับคนถือ แต่ผมก็ต้องย้ำนะครับว่าไม่ใช่สูตรสำเร็จ แบบคุณถือปีนี้รวย ปีนี้รวย ปีนี้รวย มันอาจจะรวยก็ได้ เพราะว่าตลาดคริปโตมันกำลังจะมานะครับ เราก็เรื่องของคริปโตเนี่ย Market Cap มันจะขยายใหญ่ขึ้น นะครับ ฉะนั้นการที่คุณจะลงทุนตอนนี้ แค่10 ดอลลาร์นะครับ อย่างน้อยคุณก็ได้1 ล้านบาทแล้ว นะครับ จากเหรียญกลุ่มเหล่านี้ ฉะนั้น ผมก็แนะนำนะครับ ในเหรียญเหล่านี้ก็อาจจะเพิ่มความมั่งคั่งให้สำหรับคุณ นะ ในอนาคตนะครับ ก็ลงทุนอย่างพอประมาณ ดูรายละเอียดของมัน เข้าใจรายละเอียดของมัน เราก็ดูเรื่องของข่าวนะครับ มีความขัดแย้งที่ไหนมีความขัดแย้งนะครับ ที่นั่นมีผลประโยชน์ที่เยอะ ผมบอกประมาณนั้น นะครับ พอเขารู้อยู่แล้วว่าผลประโยชน์มันเยอะ นะ จาก โปรเจกต์พวกนี้นะครับ ฉะนั้นข่าวแบบนี้ก็จะออกมา แล้วผมก็คิดว่าน่าจะมีเหรียญอื่นๆอีกนะครับ ในอนาคตที่จะใช้ข่าวแบบนี้ อย่าแพนิค อย่ากลัว เวลาที่คนอื่นกลัวที่สุด นั่นคือโอกาสของคุณ ใครพลาด 05 ตัวของ LUNA Classic นะครับ นั่นก็คือคุณตกรถไปแล้ว รอบแรก และรอบนี้เป็นรอบที่ 3 ที่ 4 อย่าพลาดโอกาสนั้นอีก เพียงแต่ลงทุนอย่างพอประมาณ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Luna และ Shiba เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna และ Shiba จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ หากคุณอยากมีประสบการณ์มือใหม่ อยากเทรดเหรียญต้นน้ำ ไม่รู้จะไปกระดานไหนดี เราแนะนำกระดาน Gate.io จะเป็นตัวช่วยประสบการณ์ของคุณในการเทรดกระดาน Gate.io กับเหรียญต้นน้ำ เพราะเหรียญต้นน้ำกระดาน Gate.io ถือว่าเยอะที่สุด มีวอลลุ่มที่ดีกว่ากระดานหลายกระดานชั้นนำ ฉะนั้น Gate.io อาจจะเป็นคำตอบของคุณในการเล่นเหรียญต้นน้ำ ฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็มาแนะนำกระดาน Gate.io ที่จะช่วยสำหรับเพิ่มประสบการณ์ในระยะแรกที่คุณลงทุนเหรียญต้นน้ำแล้วมัน safety ที่สุดปลอดภัยที่สุด และบางทีราคาอาจจะพุ่งไปเร็วและปลอดภัยที่สุดด้วย ฉะนั้นเราแนะนำกระดาน Gate.io เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ก็สามารถไปสมัครได้ต่อจากลิงก์นะครับ คุณก็จะได้ส่วนลดอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย ก็มีลิงก์ข้างใต้ เราก็ฝากเอาไว้กระดาน Gate.io